วันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่องนักสืบจิ๋วมิสเตอร์บราวน์ตอนตุ๊กตาหมีของแครอล เช้าวันหนึ่งภายในบ้านของคนรวยที่ไม่มีเวลาอยู่บ้านมีแต่สุนัขกับแมวเฝ้าบ้าน สุนัขผู้สุขุมชื่อมิสเตอร์บราวน์กำลังอ่านหนังสือสืบสวนอย่างเพลิดเพลิน
แมวส้มผู้อ่อนโยนชื่อแครอลวิ่งเข้ามาหาพร้อมกับตะโกนว่า บราวน์เกิดคดีใหญ่แล้ว
คดีอะไร มิสเตอร์บราวน์ถามด้วยความตื่นเต้น
ตุ๊กตาหมีของฉันหายไป แครอลร้องไห้ ฉันวางไว้บนเตียงเมื่อคืนแต่เช้านี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้
มิสเตอร์บราวน์ลุกขึ้นยืน ใจเย็นใจเย็นแครอลเรามาตามหาตุ๊กตาหมีกันเถอะ
ฉันเสียใจฉันรักตุ๊กตาหมีนี้มาก แม่ฉันให้มาก่อนเธอจะเสียชีวิตฮือฮือฮือ
เราต้องสืบจากเพื่อนบ้านเราก่อนไปกันเถอะ มิสเตอร์บราวน์และแครอลไปเคาะประตูบ้านเจ้าปัก เจ้าปักเคยเห็นตุ๊กตาหมีของแครอลไหม มิสเตอร์บราวน์ถาม ไม่เคยเห็นเลย เจ้าปักตอบ แต่เมื่อเช้าฉันเห็นแมวตัวสีดำเดินผ่านหน้าบ้าน
แมวสีดำ แครอนอุทาน ใช่แล้วมันเป็นแมวตัวเดียวกับที่ฉันเห็นเมื่อวาน มันตัวสีดำทมิฬตาดุมาก ฉันเห็นที่หน้าต่างห้องนอนต้องใช่แน่ๆ
มิสเตอร์บราวน์แครอลและเจ้าปักออกเดินตามหาแมวสีดำพวกเขาเดินไปจนถึงสวนสาธารณะ ในที่สุดก็พบแมวสีดำกำลังนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ปักแครอลใช่ตัวนั้นหรือเปล่า ใช่เลยมิสเตอร์บราวน์ เฮ้แมวดำโพรงเป้า มิสเตอร์บราวน์ตะโกน เจ้าแมวดำโพรงเป้ามันรีบเดินหนีอย่างรวดเร็ว โดยปล่อยให้มิสเตอร์บราวน์เจ้าปักและแครอลวิ่งตาม แมวสีดำตื่นตกใจและวิ่งหนีไปที่โกดังร้างแห่งหนึ่งมิสเตอร์บราวน์แครอลและเจ้าปักวิ่งไล่ตามแมวสีดำไปจนถึงโกดังร้าง
เจ้าแมวดำโพรงเป้าเจ้าใช่ไหมที่ขโมยตุ๊กตาหมีไปแครอลตะโกน
พวกเขาแอบมองเข้าไปในโกดังพบชายร่างใหญ่กำลังยัดตุ๊กตาหมีของแครอลใส่กระเป๋า นี่มันโจร มิสเตอร์บราวน์ตะโกน มันจะขโมยตุ๊กตาหมีไปทำไมกันปักพูด มิสเตอร์บราวน์แครอลและเจ้าปักวิ่งเข้าไปในโกดังชายร่างใหญ่เห็นพวกเขาก็ตกใจ และวิ่งหนีไป มิสเตอร์บราวน์แครอลและเจ้าปักนำตุ๊กตาหมีของแครอลกลับมา โอ้ยโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วหนีดีกว่าเรา
แครอลดีใจมากกอดตุ๊กตาหมีแน่นและขอบคุณมิสเตอร์บราวน์ขอบคุณนะบราวน์ที่ช่วยฉันตามหาตุ๊กตาหมี แครอลพูด
ไม่เป็นไรเพื่อนกัน มิสเตอร์บราวน์ยิ้ม เราก็ปิดจบไปแล้วหนึ่งเรื่องนะครับถึงแม้ว่า เราจะจับโจรไม่ได้ แต่อย่างน้อยแครอลก็ได้ตุ๊กตาคืนมาและทำให้เธอมีความสุขอีกครั้งส่วนแมวดำโพรงเป้า ตัวนั้นก็หายตัวไปอย่างลึกลับ คติสอนใจ มิตรภาพเป็นสิ่งสำคัญ และการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดี นิทานเรื่องนี้ก็จบลง